วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการกำจัดสนิมง่ายๆภายใน 5 นาที ขวานของเราในวันนี้นะครับเป็นของยี่ห้อ Housebrook จากประเทศสวีเดน เก็บเอาไว้นานมากแล้วครับ หยิบออกมาอีกทีเนี่ยสนิมขึ้นบนใบขวานซะแล้ว โดยผมจะใช้เจลกำจัดสนิมของ KERNIK ในการทำความสะอาดครับ ผมจะบีบตัวเจลกำจัดสนิมลงไปตรงบริเวณใบขวานที่เป็นสนิมนะครับ หลังจากนั้นก็ทิ้งเอาไว้ประมาณ 5 นาที แล้วก็ใช้แปรงนะครับค่อยๆขัดออก เพียงเท่านี้สนิมก็จะหลุดออกจากใบขวานแล้วครับ ซึ่งข้อดีของเจลกำจัดสนิมตัวนี้เนี่ยเราสามารถกำจัดสนิมได้เฉพาะจุดนะครับ และตัวเจลเนี่ยครับมันไม่ทำลายพื้นผิวโลหะรวมถึงไม่ทำลายสีด้วย ตัวเจลเนี่ยมันสามารถยึดเกาะได้ดีกับพื้นผิวนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในแนวดิ่งก็ตาม อย่างเช่นน็อตใต้ซิงค์อ่างล้างมือครับผมบีบเจลลงไปบนน็อตที่เป็นสนิมทิ้งไว้ 5 นาที แล้วก็ใช้แปรงขัดออกนะครับ แล้วน็อตของเราก็กลับมาเงางามเหมือนใหม่เลยครับ ตัวเจลกำจัดสนิมของ KERNIK นะครับสามารถใช้ได้กับทุกพื้นผิวที่เกิดสนิมเลย ไม่ว่าจะเป็นเหล็ก โครเมียม สแตนเลส อลูมิเนียม ทองเหลือง และทองแดง ถ้าสนิมเนี่ยมันเพิ่งเกิดใหม่ยังไม่ได้กินเข้าไปในเนื้อมากเนี่ย เพียงแค่เราบีบตัวเจลกำจัดสนิมลงไปและทิ้งไว้ 5 นาที ตามด้วยเช็ดด้วยผ้านะครับผม แค่นี้เนี่ยสนิมก็ได้หลุดออกไปหมดเลยนะครับ ถ้าสนิมเนี่ยมันมีความหนานะครับ ให้เราบีบเจลแล้วทิ้งเอาไว้นานหน่อย ตามด้วยใช้แปรงขัดออกนะครับ สนิมเนี่ยมันก็จะหลุดออกได้ง่ายยิ่งขึ้น หลังจากกำจัดสนิมเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้สเปรย์พ่นป้องกันสนิมของ KERNIK นะครับ เมื่อเราพ่นไปแล้วเนี่ยตัวสเปรย์มันจะสร้างชั้นฟิล์มบางๆ เพื่อเคลือบป้องกันไม่ให้เกิดสนิมบนโลหะครับ วิธีนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการกำจัดสนิมที่ง่ายนะครับ สะดวกรวดเร็วประหยัดเวลา ผมว่าถ้าเรามีเจ้าตัวเจลกำจัดสนิมและสเปรย์พ่นป้องกันสนิมของ KERNIK ติดบ้านเอาไว้เนี่ยมันทำให้การทำงานของเราเนี่ยสะดวกและง่ายยิ่งขึ้นเลยครับ ส่วนใครที่สนใจอยากจะลองใช้นะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้ในคลิปนี้เลย ผมได้ปักตะกร้าเอาไว้แล้วเรียบร้อยครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ